เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานคอนเสิร์ต
ใช่
Big Mountain ที่เขาใหญ่คุณรัชพรเคยไปปีก่อนๆเออ
อืม ไป ดิฉันไป คือช่วงก่อนหน้าเนี้ยไปบ่อย คือมันเป็นเทศกาลที่อากาศก็ดีหน้าหนาว
ใช่ช่วงปลายป
แล้ววงดนตรีดัง ๆ อะไปรวมกันอยู่ที่นั่นหมดเลย
ี แต่เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ก็เลยมีประชาชนร้องเรียนเข้าไป
อา
ว่าเป็นการรวมตัวกันของคนจำนวนมากๆมันควรจัดเหรอคือคนเยอะอะค่ะ
อา
Big Mountain เนี่ยที่เขาใหญ่ปากช่องนครราชสีมานะคะคนก็เลยร้องเรียนว่าคนที่ไปร่วมงานเนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าบางคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานคอนเสิร์ต Big Mountain มาประชุมด่วนนะคะเพราะว่าได้มีการรับเรื่องร้องเรียนไปเยอะเกี่ยวกับมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่การจัดงานเนี้ยไม่ได้จำกัดจำนวนคนไม่ได้มีมาตรการที่เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมเนื่องด้วยเป็นงานคอนเสิร์ตมันอาจจะยืนห่างๆกันไม่ได้อะไรไม่ได้
ค่ะ พื้นที่มันมีจำกัดเนาะ
ล่าสุดก็ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครราชสีมาเขามีมติสั่งยกเลิกคอนเสิร์ต Big Mountain เขาใหญ่นะคะก็คือจัดแสดงกันไปแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายคืนสุดท้ายก็เลยมีคำสั่งยกเลิกไปต่อมานายศักดิ์สิทธิ์สกุลลิคเรศศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและตำรวจสภ.ปากช่องนำหนังสือคำสั่งปิดสถานที่จัดคอนเสิร์ตซึ่งสั่งปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาจนถึงบ่ายสองโมงวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะคือหนังสือนะคะไปยื่นผู้จัดงานก็มารับหนังสือแล้วก็มีการชี้แจงข้อกำหนดต่างๆประเด็นก็คือการสั่งปิดเป็นการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสอง มาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่งแห่งพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และข้อ สอง ข้อ เจ็ด วงเล็บหนึ่งและข้อ สิบเอ็ด ของข้อกำหนดตามความในมาตรา เก้า ของพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นกรณีเร่งด่วนค่ะเขาบอกว่าต้องสั่งปิดทันทีเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยกลัวว่าจะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขส่งผลกระทบต่อประชาชนน่ะนะคะก็เลยบอกว่ามีคำสั่งปิดมาแบบนี้แต่ผู้จัดงานยื่นอุทธรณ์คำสั่งนะคะยื่นอุทธรณ์คำสั่งไปยังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดคณะกรรมการก็มีการพิจารณาเมื่อช่วงเย็นแต่ว่าล่าสุดคณะกรรมการยืนยันในคำสั่งเดิมก็คือปิดค่ะปิดสถานที่และยกเลิกการจัดงานคอนเสิร์ตนะคะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ได้มีผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ไปร่วมงานนี้นะคะมันมีประเด็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบสาม กับเพื่อนๆเนี่ยค่ะเจ็ดคนเดินทางจากสนามบินเชียงใหม่ไปดอนเมืองแล้วก็นั่งรถตู้ไปงานนี้ ไปพักในพื้นที่อำเภอปากช่อง แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอาการป่วย แต่ประเด็นก็คือผู้หญิงคนนี้เขามีโรคประจำตัวคือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทำให้เกิดอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ทำให้หายใจล้มเหลวต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา แต่ตรวจสอบแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
รวมถึงเพื่อนๆและคนขับรถตู้ก็ตรวจแล้วผลเป็นลบ
อืม
ไม่มีใครป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า แต่ที่สั่งปิดก็คือเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
ค่ะ ทีนี้มันก็มีหลายความเห็นนะคะว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า มีการโยงเรื่องการเมืองเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อนเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ Big Mountain นี่มันคืออะไรหรอ
อืม
มันยิ่งใหญ่ขนาดที่เราจะต้องเอามาอ่านในไทยรัฐนิวส์โชว์เลยไหม
ค่ะ
คือ Big Mountain เนี่ยเป็นเทศกาลดนตรีที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเหมือน Music Festival แรกๆที่จัดเลยเขาจัดต่อเนื่องกันมา
อืม
สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ก็คือปีที่ สิบเอ็ด จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมที่ The Ocean เขาใหญ่ที่อำเภอปากช่อง ซึ่ง The Ocean เขาใหญ่เนี่ยในพื้นที่ที่เขาจัดเนี่ยพื้นที่มันประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ไร่ก็จุคนได้ ห้าหมื่น คนตามจำนวนบัตรที่ขายไป บัตรไม่ถูกนะบอกก่อนราคามันก็อัพขึ้นเรื่อยๆทุกปี
ค่ะ
ซึ่งในงานเนี่ยจะมีเวทีอยู่หลายจุดกระจายกันไป เจ็ด เวทีด้วยกัน เวทีหลักที่คนมักจะไปรวมตัวกันก็คือเวทีวัวกับเวทีชิงช้าสวรรค์นะคะ ตรงนั้นจะเป็นเวทีใหญ่ที่ก็จะเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆเบอร์ใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เขาก็จะไปขึ้นเวทีนั้นกันก็จะขึ้นช่วงประมาณสัก สองสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยพวกวงหลักๆนะคะ นี่ลักษณะแผนผังเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูตามแผนที่ได้ ทีนี้เมื่อสี่วันก่อนค่ะ จริงๆในเพจ Big Mountain Music Festival เนี่ยมีการโพสต์ภาพที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำจังหวัดมาลงพื้นที่ตรวจเช็คความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วนะ และป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม ผู้จัดงานเองเนี่ยเป็นคนอัดคลิปวิดีโอให้เห็นเลยบอกว่า Big Mountain ปีนี้ปลอดภัยแน่นอน มีการตั้งจุดตรวจกวดขัน มีการตั้งเต็นท์ห่างกันระยะหนึ่งเมตร
ประมาณ สาม กิโลเลี้ยวซ้ายนะครับ จะมีป้ากรณีที่คุณยังไม่มีบัตรแข็งนะครับ คุณต้องไปแลกบัตรแข็งก่อนก็ไปที่เต็นท์แลกบัตรแข็ง
เนี่ยค่ะคือคลิปที่ป๋าเต็ดโพสต์เอาไว้ สี่ วันก่อนที่จะจัดงานบอกปลอดภัยแน่นอน ถ้าใครไม่มั่นใจคืนค่าบัตรได้ป๋าเต็ดว่าอย่างนั้นเลยนะ ซึ่งทีนี้อย่างที่บอกไงคะว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะแล้วทำไมไม่มาดูตั้งแต่วันแรกอะสี่วันก่อนมาดูแล้วบอกผ่าน
ค่ะ
วันแรกจัดไปก็เออจัดได้ดีทำไมถึงมาสั่งปิดในวันสุดท้ายแบบนี้หลายคนมีการโยงประเด็นเรื่องการเมือง
ค่ะ อืมเพราะว่านักดนตรีนักร้องที่ไปร่วมกิจกรรมในงานคอนเสิร์ตนี้เขาก็มีประเด็นเชื่อมโยงกับทางการเมือง
ใช่ค่ะ ก็มีประเด็นของศิลปินที่เคยออกมา call out นี่นี่คือถ้าคุณผู้ชมดูก็จะเห็นว่าเป็นคนที่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วศิลปินเนี่ยที่ยกมือขึ้นเนี่ยก็คือเขาชูสามนิ้ว
ค่ะ
ก็อย่างเมื่อคืนเนี่ยมีวงไททศมิตรนะคะที่เขามีการร้องเพลงที่เขาจะร้องกันบ่อยๆอ่ะ one two three four five
อืม
จริงๆมันคือร้องว่า I love you นะแต่เขาก็เปลี่ยนเป็น I hear too อะไรแบบนี้นะคะหรือการที่คนทวิตคลิปวิดีโอในช่วงที่วงวัยรุ่นชื่อดังอย่าง Tilly Birds พูดแล้วก็เชิญชวนเนี่ยจังหวะเนี้ยให้คนชูสามนิ้วกลางเวทีคอนเสิร์ตมีคนดูโยนเป็ดเหลืองอันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ชุมนุมคณะราษฎรนะนี่ที่บิ๊กเมาน์เทน
นี่งานคอนเสิร์ตนะคะ
คือเอาเป็ดเหลืองมาโยนเล่นกันอะไรแบบนี้ค่ะหลายคนก็เลยบอกว่ามันคือประเด็นการเมืองหรือเปล่าเบื้องลึกเบื้องหลังในการสั่งปิดครั้งนี้ ทีนี้หนึ่งในนั้นแน่นอนหนึ่งในศิลปินที่ออกมา call out แล้วก็เคลื่อนไหวในเรื่องของการเมืองคือแอมมี่ The Bottom Blue จริงๆเขามีคิวจะมาเล่น Big Mountain เหมือนกันแต่ว่าเขายกเลิกไปแล้ว ทีนี้เขาบอกว่า เขาส่งแชทไลน์มาบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องยกเลิกงาน Big Mountain เนี่ย เป็นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับการเมืองบางอย่าง เขาก็พูดทำนองเหมือนกับว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงนะแต่พอมาวันนี้เนี่ย รู้สึกแล้วแหละว่าเออมันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เขาก็เหมือนกับให้กำลังใจป๋าเต็ดให้กำลังใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของงานบอกเออเป็นกำลังใจนะตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจจริงๆล่าสุดนะคะคือต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้เนี่ย Big Mountain ก็ยังคงจัดงานอยู่นะ
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศ
อ่า ตอนแรกคนก็นึกว่าจะยกเลิกไปแล้วยังคงจัดอยู่เพราะมีการยื่นอุทธรณ์ไปกับทางหน่วยงานราชการแต่สุดท้ายล่าสุด สามทุ่มสิบห้านาทีเพจ Facebook Big Mountain Music Festival โพสต์ข้อความแล้วนะคะแจ้งบอกว่าจะยุติคอนเสิร์ตวันนี้ สี่ทุ่มตรงตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่หน่วยงานราชการขอร้องมาก็มีการขอโทษศิลปินทีมงานและคนดูทุกคนที่ตั้งใจจะมาเที่ยวชมคอนเสิร์ตนะคะซึ่งก็มีการชี้แจงว่าคนดูสามารถมารับเงินคืนได้และตอนท้ายคณะผู้จัดงานจะคอยจัดคนดูให้ทยอยออกจากงาน Big Mountain อย่างเป็นระเบียบด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ภายในงานคอนเสิร์ต Big Mountain นะคะคุณวิมลวรรณคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอรัชพรแล้วก็สวัสดีคุณเขมสอนนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถอดหน้ากากออกก่อนนะคะเพื่อที่จะรายงานข่าวให้กับทางด้านของคุณผู้ชมได้รับทราบนะคะเอ่อต้องบอกว่าตอนนี้นะคะบรรยากาศที่งาน
ค่ะ ค่ะ
Big Mountain ตอนนี้จะเป็นลักษณะของการนับถอยหลังแล้วแหละเพราะว่าหลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมีการนำเอาข้อความเนี่ยไปโพสต์ใน Facebook ซึ่งเป็นแฟนเพจซึ่งเป็นเพจของงาน Big Mountain เนี่ยนะคะก็บอกว่าจะมีการยกเลิกหรือว่ามีการยุติการแสดงในช่วงเวลาสี่ทุ่มแต่อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้บริเวณด้านหลังนะคะก็ยังมีการแสดงอยู่แล้วก็บรรยากาศก็ยังคงมีการแสดงคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานในขณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูที่บริเวณด้านหลังนะคะที่ ตอนนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะคะตรงนี้จะเป็นเวทีรำวงนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแสดงของวงซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะเราจะเห็นได้ว่าทางด้านของ เวทีการแสดงก็ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องค่ะคุณเขมสรแล้วก็คุณอรัชพรคะต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เริ่มเย็นแล้วนะคะแต่ว่าทางด้านของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ก็อย่างที่ภาพที่เห็นอยู่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะว่าบรรยากาศนั้นทาง ตอนนี้เวทีที่ดิฉันอยู่เนี่ยก็มีการประกาศนะคะว่าจะมีการยุติการแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วก็ขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยออกจากพื้นที่แต่ว่าณขณะนี้ก็จะแสดงต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีทางด้านของนักท่องเที่ยวเนี่ยมีการลุกขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั้นนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
วัวตัวใหญ่ซึ่งเป็นจุดเช็คอินนะคะของงาน
อืม
Big Mountain ในปีนี้นะคะต้องบอกย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าตั้งแต่สังเกตการมาหลังจากที่เวลา สิบสี่นาฬิกาซึ่งท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดนครราชสีมามีคำสั่งให้ยุติการแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้นะคะแต่ว่าเนื่องจากทางด้านของผู้จัดงานมีการนำมีการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะคะก่อนที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะมีคำสั่งค่ะก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในพื้นที่จำนวนมากอยู่แล้วอยู่ก่อนแล้วนะคะส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากทยอยเดินทางออกนอกพื้นที่แล้วนะคะมาจากเวทีต่างๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ดูว่า ในจุดที่มีการออกจาก พื้นที่การจัดแสดงคอนเสิร์ต Big Mountain Fest ในปีนี้นะคะเมื่อออกไปถึงจุดที่เป็นบริเวณทางเข้า จะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีกระแสข่าวเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะคุณเขมสรแล้วก็คุณอรัชพรคะว่า
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเข้ามากดดัน บริเวณด้านหน้างานเพื่อที่จะให้ผู้จัดงานยกเลิกหรือว่ายุติการแสดงภายในคืนนี้นะคะแต่ดิฉันได้เดินไปดูเมื่อประมาณสักสิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามากดดันแต่อย่างใดนะคะแต่ขณะเดียวกันได้การสอบถามพนักงานที่อยู่บริเวณหน้าทางออกนะคะก็บอกว่า สถานการณ์ทั้งหมดของงานคอนเสิร์ต Big Mountain Fest ในครั้งนี้เนี่ยให้ติดตามได้จากแฟนเพจนะคะที่
ค่ะ
จะมีการอัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลาหลังจากนั้นค่ะแฟนเพจของ
ค่ะ
Big Mountain นะคะก็มีการประกาศ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยจะมีการ
อืม
ยุติการขายเครื่องดื่ม
ค่ะ
ภายในงานค่ะแล้วก็จะยุติการแสดงภายในสี่ทุ่มนะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินออกแล้วแต่อย่างที่
ค่ะ ค่ะ
ได้
บอกค่ะว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะที่เข้ามาบริเวณภายในงานค่ะก็ต้องรอดูว่าณเวลานี้จะมีการเคลียร์คนออกจากพื้นที่ได้ประมาณกี่โมงค่ะคุณเขมสอนและคุณอรัชพรคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ คุณวิมลวรรณนะคะ คุณวิมลวรรณและทีมข่าวของเรานะคะ ก็อยู่ตั้งแต่เนี่ยช่วงหัวค่ำยาวจนเขามีการประกาศยุติ แล้วก็กำลังทยอยเดินออกกัน
ใช่ค่ะสำหรับใครที่มีความประสงค์อยากจะขอคืนเงินนะคะทางเพจ Big Mountain Music Festival เนี่ยชี้แจงรายละเอียดไว้แล้วสามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้เขาบอกว่าให้แจ้งความประสงค์ขอคืนเงินตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้พอตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วจะเริ่มดำเนินการคืนเงินตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะคะใคร
อืม ค่ะ
ซื้อบัตรมาจากช่องทางไหนเนี่ยก็ไปตรวจสอบรายละเอียดได้นะคะ
ใช่